ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Back to Search นะครับ คลิปนี้ผมทำมาเพราะว่ามันมีการปรับ ยู ไอ ขึ้นมาตัวหนึ่งครับ มีการเพิ่มดีกว่าต้องใช้อย่างนี้ มีการเพิ่มแล้วก็พัฒนาอัปเดตขึ้นมาครับกับ ยู ไอ ในเรื่องของการค้นหาไอเทมนะฮะ ซึ่ง ยู ไอ เนี้ยจะมีประโยชน์มากๆกับเพื่อนสายดองของเช่นผมนะครับ ใครที่เป็นสายดองของเก็บของไว้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ในตัวของขวัญภูตดำอย่างเงี้ยครับที่เยอะมากๆ หรือแม้กระทั่งในคลังเก็บของต่างๆ ที่เราแบบโยนของไว้เยอะๆนะว่าแบบเอ้ยครั้งนู้นครั้งนี้อะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะจำไม่ได้นะครับว่าเอ้ยของชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะต้อง ใช้เนี่ยเราจะต้องหายังไงนะโดยส่วนใหญ่ นะครับผมอันนี้เข้าเนื้อหาเลยนะโดยส่วนใหญ่นะครับเวลาเราจะหาเนี่ยถ้าเราอยู่ที่คลังหรือเรามีเมดเรากดขึ้นมานะครับมันจะมีคำสั่งอยู่ตัวหนึ่งนั่นคือคำสั่งที่เป็นรูปแว่นขยายตรงนี้ครับแว่นขยายตรงนี้จะทำหน้าที่ในการค้นหานะครับค้นหาไอเทมให้กับเรายกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมกำลังจะไปจับสัตว์ ผมก็เลยไปจับม้าผมต้องการเชือกใช่ไหมผมก็พิมพ์ไปคำว่าเชือกแบบนี้นะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมาครับว่าเชือกเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างมีเชือกอะไรบ้างที่เป็น keyword ตรงกันนะอย่างคำนี้คำว่าเชือกเนี่ยก็จะมีเยอะครับมีเชือกจับสัตว์มีเชือกสายป่ามีเชือกป่านอย่างนี้นะฮะรวมถึงเชือกขาดก็จะโชว์มาแล้วก็จะบอกด้วยครับว่าอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนแบบนี้นะครับทีนี้ระบบตัวนี้มันถูกเพิ่มเติมเข้ามาถูกอัปเกรดขึ้นไปตรงคำว่าเพื่อนๆจะเห็นคำว่าเอาออกครับ มันจะมีคำว่าเอาออกเกิดขึ้นเอาออกเนี่ยทำมาให้สำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการเอาของชิ้นนั้นนะครับมาใช้เพราะบางครั้งสมัยก่อนที่มันอัปเกรดขึ้นมาแต่ก่อนมันไม่มีนะค้นหาอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องมานั่งหาเอาเองนะครับว่าอยู่ที่ไหนต้องมาค้นหาเอาเองแต่ตอนนี้มันมีค้นหาให้ทีนี้เขาอัพเพิ่มเป็นเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเคลื่อนที่ไปที่เซิร์ฟอ่าไปที่เมืองเมืองนั้นนะครับแบบว่าอย่างเช่นตอนนี้ผมเจอเชือกอยู่ที่ไฮเดลแต่ผมอยู่ที่คาเพออนใช่ปะผมก็ต้องกดปิดแล้วก็ไปกดที่ไฮเดลแล้วก็เลื่อนหาว่าเชือกอยู่ไหนแบบนี้นะครับแต่ปัจจุบันไม่จำเป็นแล้วครับปัจจุบันเพียงแค่คุณอยู่ที่ไหนบนโลกก็ได้คุณค้นหาคุณเจอคุณหยิบออกมาได้เลยตราบใดที่คุณยังมี mage นะ นะครับตราบใดที่คุณยังมี mage และ ตลาดก็เกี่ยวข้องนะครับสมมุติว่าเชือกมันไปอยู่ตอนนี้มันอยู่ที่เมืองไฮเดลคลังเก็บของใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาเชือกนี้นะครับหยิบมาก่อนหยิบมาจากที่ ที่อื่นนี่ผมจะหยิบมาจากที่อื่นผมจะเอามาอยู่ที่เมืองหลวงคาเพออนนี่แล้วผมก็จะหยิบออกมา อ่าผมก็จะกดเอาออกชึบเขาก็จะบอกว่าเออมีสาวรับใช้อยู่นะ อ่ามีพ่อบ้านสาวรับใช้อยู่นะสามารถย้ายได้แค่ ครั้งละร้อย แอล ที นะอ่าเราก็โอเคไม่เป็นไร หยิบมาสมมุติผมหยิบมาสองผมต้องการเชือกมาสองเส้น ระบบมันก็จะเตือนใหม่ครับตอนนี้ค้นหาเชือกจะเจอเพิ่มเติมคืออยู่ในกระเป๋าของสกาดี้ก็คือตัวละครของผมนะฮะเชือกตอนนี้อยู่ในนี้ทีนี้ ผมจะเอาเชือกเนี้ย อ่าเราจะเอาเชือกเนี้ย ไปใส่ ในตลาดซื้อขายครับหนึ่งอันแบบนี้ แล้วเราค้นหาใหม่ ชึบ พิมพ์คำว่าเชือก เพื่อนๆจะเจอคำว่าเชือกเพิ่มขึ้นเห็นไหมเชือกสำหรับจับสัตว์ไปอยู่ในตลาดซื้อขายครับ อ่าเห็นปะ เพื่อนๆจะเอาของออกจากตลาดซื้อขายถ้ามันขึ้นคำว่าตลาดซื้อขายเพื่อนๆมีเมทตลาดไหมถ้ามีเพื่อนๆกดเอาออกได้แบบนี้ ชึบมันก็จะนับจากเมทตลาดอ่าถ้าเป็นคลังก็นับจากเมทคลังนะครับทีนี้มันจะมี advance ขึ้นมาหน่อยนั่นคืออยู่ใน เอ่อของขวัญภูตดำนะครับอยู่ในของขวัญภูตดำผมยกเป็นเคสสเก็ตผลึกทมิฬละกันเดี๋ยวเราค้นหาผลิตอ่าผลึกทมิฬนะอ่ะผลึกทมิฬนะครับสเก็ตผลึกทมิฬโอ้โหอยู่หลายที่เลยแต่ทีนี้มันจะมีอยู่อันนึงที่มันเขียนว่ากล่องของขวัญภูตดำการผจญภัยของภูตดำนะครับอันนี้นะอยู่ตรงนี้นะซึ่งอันเนี้ยเวลาเราหยิบออกอ่ะเราจะไม่ใช้เมดทักคนเลยนะครับแต่ต้องไม่ใช้เมดนะเพราะว่ามันเป็นของที่มันอยู่ในทุกตัวละครที่สามารถหยิบได้ผมจะลองหยิบมาดูแล้วดูว่ามันตัดเมดเราหรือเปล่า ไม่ตัดนะครับแต่ข้อเสียคือมันหยิบออกมาเลยนะอ่ามันบางมันจะไม่ใช่เป็นแบบว่าค่อยๆหยิบนะถ้าเรากดออกมาคือออกมาหมดเลยนะครับตอนนี้พอออกมาเสร็จมันก็จะมาอยู่ในกระเป๋าเราเจ็ดชิ้นนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเป็นของชิ้นอื่นๆที่ อย่างอย่างเช่นบางอันเนี่ยนี่กล่องของขวัญภูตดำรางวัลเช็คชื่อเข้าเกมนี่ออกหมดเลยนะครับที่อยู่ในกล่องของขวัญภูตดำเราหยิบมาได้หมดเลยเนี่ยผลึกทมิฬผมหยิบมาเห็นปะเราก็หยิบเข้าตัวมาเลยไม่เสียเมจสักตัวเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีมากๆสำหรับสายที่แบบว่าดองของไว้ในภูตดำเยอะๆแล้วต้องการใช้อ่ะนี่จะนี่จะแจ่มมากๆเลยหาง่ายๆเลยโอเค ทีนี้สำหรับอันเนี้ยผมก็ เราเปิดผ่านอันนี้ใช่ไหมแต่จริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับนั่นคือกด อี เอส ซี ขึ้นมาจากนั้นไปที่คำว่าฟังก์ชันครับจะมีคำว่าค้นหาไอเทมของฉันครับเปิดเข้าไปจะเป็นหน้าจออย่างนี้เป็น ยู ไอ แบบนี้เล็กๆเพื่อนๆก็พิมพ์เข้าไปเลยอยากเจออะไรอยากได้อะไรหินดำไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเออหินดำอยู่ที่ไหนมีผงหินดำตรงไหนตรงนู้นเราก็หยิบหยิบหยิบมา แถม ดูนะครับตอนนี้มันอยู่ในตัวละครอื่นนะนี่นี่ผงหินดำมาอยู่ในตัวละครอื่นเราลองหยิบดูไหมว่าเราหยิบได้หรือเปล่าชึบ ใช้เมดนะครับแล้วเราหยิบดู สี่สิบเก้าชิ้น หยิบจากตัวละครอื่นก็ได้ครับเพื่อนๆโคตรดีอันเนี้ยดีมากสมมุติแบบว่าเรามีของอยู่ในตัวละครอื่นแล้วเราไม่ต้องการสับตัวเราแบบเฮ้ยฉันจะสับตัวละครอ่ะไม่ต้องสับแล้วครับเพื่อนๆหยิบมาเลยนะเหมือนดึงกระชากออกมาเลยว่าแบบเอ้ยเอามาฉันจะใช้แบบนี้ถือว่าดีมากๆถือว่าแจ่มมากๆนะครับสำหรับของบางชิ้นบางอย่างที่แบบ มันบางทีเป็นชิ้นเดียวบางทีมันสองชิ้นอย่างเงี้ยแต่มันแลกมากับการที่เราจะต้อง ใช้ mage นะครับอ่าอย่างเงี้ยเจ้ากระรอกน้อยอย่างเงี้ยมีหินดำแสงจันทร์มอดไหม้อ่ะผมก็ต้องดึงออกมาถูกไหมชึบก็ใช้ mage น้อง mage ดึงเนี่ยนะครับแบบนี้ นะฮะฉะนั้น อี เอส ซี ฟังก์ชันแล้วค้นหาไอเทมนะครับกดอย่างนี้นะทีนี้พอเรากดแล้วพอเรากดแล้วสมมุติเรากดใช้อย่างนี้แล้ว ตัวอุปกรณ์มันจะมาโชว์อยู่ตัวคีย์ลัดดีกว่ามันใช้ไหมคีย์ลัดมันจะมาโชว์อยู่ที่เมนูใช้ล่าสุดใน เอฟ สิบสอง นะครับ อี เอส ซี ขึ้นมาฟึบมันจะอยู่หน้าแรกเลยอยู่ในเมนูใช้ล่าสุดมันจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วเขียนว่าค้นหาไอเทม ของฉันถ้าเพื่อนๆอยากเร็วกว่านั้นนะไม่ต้องมานั่งกด อี เอส ซี ไปที่ฟังก์ชันแล้วก็มานั่งกดอย่างเงี้ยช้าใช่ไหมเราอยากเร็วกว่านั้นเราอยากใช้คีย์ลัดนะครับเราก็ อี เอส ซี แล้วก็ดูว่าตอนนี้มันอยู่ที่เลขไหนสมมุติว่ามันอยู่แบบผมคือเลขสี่แบบนี้นะครับเพื่อนๆกด E S อ่ากดคลิกขวาไปที่ไอเทมอ่าไปที่ ยู ไอ ต้องใช้อย่างนี้กดไปที่ ยู ไอ ได้เลยนะกดไปเสร็จปั๊บมันจะมีคำหนึ่งขึ้นมาครับคือเมนูคงที่กับลบเมนูแบบนี้นะครับเพื่อนๆกดไปแล้วใช้คำว่าเมนูคงที่มันจะทำการหมุดไว้ครับ จากนั้นเพื่อนๆแค่กด อี เอส ซี แล้วดูเลขข้างหลังว่าคุณหมุดไว้ที่เลขอะไรนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีนี่ อี เอส ซี เลขสี่จบเลยนะครับไม่ต้องมานั่ง อี เอส ซี แล้วก็ลงไปที่ฟังก์ชันไปที่ค้นหาไม่ต้องอันนั้นหลายขั้นตอนเราแบบคีย์ลัด อี เอส ซี เลขสี่โชค ค้นหาได้เลยอยากได้อะไรดูว่า mage พอไหมมี mage หรือเปล่า สบายมากๆเลยนะครับกับการค้นหาอันใหม่นี้ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะดีมากๆระบบนี้แจ่มแจ่มมากนะ พี เอ มาถูกทางมากๆเลยนะครับช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นได้เยอะแยะมากมายเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะมาใช้งานตัวนี้กันใช้งานชอบไม่ชอบยังไงมาแชร์กันหน่อยละกันมาคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยชอบไหมหรืออะไรยังไงเผื่อว่า พี เอ นะครับทีมงานเขามาดูจะได้มี feedback ส่งให้กับเขาเขาจะได้พยายามพัฒนาอะไร ให้เราสบายมากขึ้นให้ผู้เล่นสบายมากยิ่งขึ้นไม่ต้องเหนื่อยนะครับประมาณนี้นะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่กดเข้ามาดูไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย